อยู่ในพื้นที่เป็นพิษ เอ่อ ต้องรับ ต้องรับเคราะห์รับกรรมเนาะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า เรายังมีโอกาสทำงานกับตัวเองได้เยอะ อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องอยู่ในสภาพที่ต้องรับเคราะห์รับกรรม โดยไม่มีทางดูแล เนี่ยมันมีสอง สองแนวทางหลักๆที่มันชัดแล้วล่ะ ก็คือ อันแรก อันแรกเป็นเรื่องของการกลับมาดูวิถีขององค์กรเนาะ วิถีการทำงานร่วมกัน วิถีการอยู่ร่วม กระบวนการทำงานต่างๆ พวกนี้ซึ่งสามารถที่จะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิมได้ เปลี่ยนแปลงพัฒนาวิวัฒนาการได้ นะครับ ดังนั้น ต้อง ต้องบอกแบบนี้ ไม่ว่าองค์กรจะเบิร์นเอาท์หรือไม่เบิร์นเอาท์ นะครับ วิถีองค์กรมันจะต้องมีวิวัฒนาการตลอด นะครับ อันนี้มันเป็นกฎของธรรมชาติอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ถ้ายิ่งเรามีคนเบิร์นเอาท์เนี่ย อันนี้คือสามารถกลับมา work ที่วิถีองค์กรได้ตลอดเวลา ต้องทำด้วย นะครับ อย่างเช่นอะไร เช่น วิธีการสื่อสารกัน วิธีการ วิธีการปฏิสัมพันธ์กันเนาะ ในเรื่องของ จะเรียก จะเรียกว่าแบ่งงาน delegate งานถ่ายทอดอำนาจหรืออะไรก็ตามนะครับ เราพูดถึงไปแล้ว พวกนี้เป็นวิถี เป็นปรัชญาในการบริหารองค์กรทั้งหมดเลย นะครับ ซึ่งผมจะบอกว่ามันไม่มีทางอยู่นิ่ง นะครับ อย่าไปปล่อยให้มันอยู่นิ่งเนาะ นะครับ เพราะองค์กรมัน อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ มันเปลี่ยนตลอดเวลา องค์กรก็ต้องเหมือนสิ่งมีชีวิต สิ่งหนึ่งเนาะที่ต้องมีวิวัฒนาการนะครับ อันนี้เรื่องที่หนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้ที่หมอต้าพูดเป็นคำถามทิ้งไว้นะ เฮ้ย เราจะมีโอกาสดูแลตัวเองได้ยังไงบ้าง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ เป็นเรื่องที่ทำได้ จะเรียกว่าวิทยายุทธขั้นสูงก็ได้เนาะ หรือบางคนอาจจะขอยืม เป็นการปฏิบัติธรรมขั้นสูงก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่อยากให้มองว่ามันเป็นของยากอะไรมาก แต่ผมอยากชวนให้มองว่ามันเป็นสิ่งที่เรามักจะลืมกันไป ความที่เรารู้สึกว่า อยู่ในพื้นที่เป็นพิษ เอ่อ ต้องรับ ต้องรับเคราะห์รับกรรมเนาะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า เรายังมีโอกาสทำงานกับตัวเองได้เยอะ อย่าปล่อยให้ ตัวเองต้องอยู่ในสภาพที่ต้องรับเคราะห์รับกรรม โดยไม่มีทางดูแลอะไรมันเลยเนาะอันนี้คือไม่ใช่ละชีวิตมันไม่ใช่แบบนี้หรอก เราสามารถดูแลตัวเองได้ดีขึ้นเสมอ อันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งเป็นอีกศาสตร์หนึ่งเนาะซึ่งคงจะพูดวันนี้ไม่ได้เนาะไม่น่าจะพอเนาะ แต่ผมให้ดูง่ายๆอะว่า ให้ดูง่ายๆว่า คนที่อยู่ในองค์กรเดียวกันเนี่ย มีทั้งคนที่ยัง healthy อยู่แล้วก็มีทั้งคนที่ burnout ฉะนั้นบอกได้เลยว่า อ้าวในเมื่อคนมันมี สภาพสุขภาวะต่างกันในองค์กรเดียวกัน แสดงว่าทุกคนมีโอกาสที่จะ work กับตัวเองได้ นะ อันนี้คือหลักฐานประจักษ์เลยเนาะ ที่เราเรามีโอกาสที่เราต้องทำงานกับตัวเองได้สิเพราะว่าแต่ละคนมัน มันอยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่มันรับพิษไม่เหมือนกันนะ แสดงว่ามันต้องมีของดีอะไรบางอย่างที่เราต้องทำได้ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ที่เราไม่ควรมองข้าม